สวัสดีครับ ผมชื่อเดียวนะครับ อ่าเป็นเจ้าของรถ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Blue Power พอดีอยากได้สมรรถนะเพิ่มก็เลยอยากจะมาทดสอบกล่อง PROSPEED Power D นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมต้นดีเซลโปรสปีดครับ วันนี้ก็ได้นำรถลูกค้าครับ ป้ายแดงเลยครับ All New เครื่องพันเก้า Blue Power ครับ มาใส่กล่อง Power D ใบเดียว ซึ่งรถคันนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยก็แค่มีท่อไอเสียกับขุด อี จี อาร์ เท่านั้นเองครับ นอกนั้นไม่มีอะไรเลยครับ ก็ส่วนผลลัพธ์ออกมาได้ไงก็ ลองถามจากปากลูกค้าดูได้เลยครับว่าเป็นยังไงครับ
ครับก็หลังจากเอ่อยังไม่ได้ใส่กล่องนะครับ ขึ้นรันแรกได้ม้ามาหนึ่งร้อยสี่สิบหกตัว แรงบิดอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบห้านะครับ แล้วก็หลังจากใส่กล่องไปได้ม้าสูงสุดที่สองร้อยยี่สิบห้ากับ torque แปดร้อยหนึ่งตัวนะครับ ก็คือก็รู้สึกประทับใจนะครับ แค่กล่องใบเดียวมาได้ขนาดนี้ก็รู้สึกดีครับ อยากให้เพื่อนๆมาลองดูครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสนใจติดกล่อง PROSPEED โดยเฉพาะเอ่อ All New Blue Power เครื่องพันเก้านี่คือกล่องใบเดียวก็สามารถแรงได้ครับ แรงม้า สองร้อยยี่สิบห้า นี่ก็ไม่ธรรมดาครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ผมเลยครับ ต้นดีเซลโปรสปีดครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ หก สาม สี่ สาม สอง ครับ ครับ กล่องก็รับประกัน ห้า ปีครับ จูนฟรีตลอดชีพครับ ติดต่อกันมาได้เลยครับ ถ้าอยากแรงก็รีบๆกันเลยนะครับ มาก่อนแรงก่อนครับ ครับ ขอบคุณครับ